นี้พระคุณเจ้า
ใช่
มันเป็นสิ่งที่ได้ยินมาตลอดเวลาว่าสิ่งในโลกใดๆทั้งปวงเป็นของไม่เที่ยง
นะ ใช่
มันยังไงขอรับ
คือทุกอย่างเนี่ยมันมีการแปรเปลี่ยนนะความปรารถนาเราเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าจะสำเร็จทั้งหมด มันก็ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยคือกรรมที่เราสร้าง และมนุษย์หรือสัตว์โลกทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะได้ตามปรารถนาทั้งหมด
ครับ
เพราะเราเนี่ยอยู่ในระบบของความไม่เที่ยงการแปรเปลี่ยน เราปรารถนาสิ่งใดอาจจะไม่ได้สิ่งนั้นตามปรารถนาก็ได้นี่ก็เป็นทุกข์อย่างหนึ่งของคนในโลกนะ พอสำเร็จตามความปรารถนาก็เป็นสุข แต่สุขที่ได้มาตามปรารถนานั้นก็อยู่ไม่คงทนอีกเหมือนกัน
ครับ
แปรเปลี่ยนจางคลายไปดับไปที่สุด เขาก็จะเกิดความอาลัยอาวรณ์เสียดายสุขนั้นอีก เนี่ยแหละ โดยภาพรวมเนี่ยพระเจ้าจึงบอกว่ามันเป็นทุกขสัจนะในโลกนี้
มันไม่เที่ยงหมดเลยหรือเปล่าพระคุณเจ้า
นะ จะว่าไม่เที่ยงหมดก็ไม่เชิง มันจะมีสิ่งที่เที่ยงคือความไม่เที่ยงนั่นแหละเที่ยง นะ คือผลที่สุดคือมันไม่เที่ยง
พอแล้ว